สวัสดีครับ คนทุกคนคงไม่มีใครไม่รู้จักผมนะครับในห้องนี้ถ้าอยู่ที่บางแสนนะครับก็ เรื่องราวของผมเนี่ยมีเรื่องหลายๆมุมที่หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับบางคนอาจจะมองว่าเรื่องราวของ คนที่เป็นนายกตุ้ยนามคนนามสกุลคุณปลื้ม มาเป็นที่มาตรงนี้ได้อย่างไรนะครับก็อยากจะมาเปิดมุมมองให้กับพี่ๆน้องๆที่อยู่ณที่นี้นะครับได้ทราบในมุมอื่นๆว่าทำไมผมถึงต้องมายืนณจุดนี้นะครับ ก็คือตามหัวข้อนะครับที่ว่าเราบอกว่ากล้าที่จะเปลี่ยน นี่นะครับอันนี้ถามว่าที่ผมโชว์รูปนี้ขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูอันนี้คือบางแสนในอดีตนะครับตั้งแต่ผมเกิดมาตอนนี้จะบอกว่าผมอายุ44แล้วนะครับก็ไม่ได้เด็กอีกต่อไปแล้วเนี่ย40กว่าปีที่แล้วผมเติบโตขึ้นมาในบางแสนนะครับแล้วก็เรียนอยู่ที่จังหวัดชลบุรี นะครับในระดับหนึ่งแล้วก็ถึงจะย้ายไปในกรุงเทพอันนี้เป็นภาพหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านทราบแล้วก็หลายๆท่านคงจะคุ้นตานะครับถ้ามาบางแสนในอดีตก็คือว่าเราจะเห็นเลยว่าบางแสนเนี่ยมันลักษณะเป็นแบบนี้นะครับก็คือว่ามีแต่ร่มมีแต่เตียงเก้าอี้ผ้าใบไม่เหลือพื้นทรายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือว่าตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ผมจะเล่าในเรื่องต่อไปนะครับว่าภาพนี้มันเกี่ยวข้องยังไงนะครับก็คือในอดีตเนี่ยผมเกิดและทุกท่านคงทราบดีว่าผมเกิดมาในครอบครัวนักการเมืองนะครับผมเป็นลูกคนสุดท้องนะครับคนที่5แล้วก็เราก็เห็นว่าครอบครัวของเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่ทำการเมืองมาโดยตลอดโดยเฉพาะทางคุณพ่อก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดชลบุรีแล้วก็ไปถึงในระดับประเทศนะครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผมเติบโตขึ้นมามันก็จะทำให้ บางคนอาจจะมองว่าชีวิตดูโรยด้วยกลีบกุหลาบเป็นลูกกำนันเปาะชื่อดังเป็นเจ้าพ่อแห่งประเทศไทยเป็นคนมีชื่อเสียงจังหวัดชลบุรีเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเป็นผู้ที่มีความร่ำรวยในทุกๆด้านแต่ถามว่าในชีวิตครอบครัวที่ผมโตมาตรงนี้มันไม่ได้สวยหรูอย่างนั้นนะครับมันเป็นครอบครัวที่เรียกว่าทัฟมากๆก็คือว่าครอบครัวของเรามีความพร้อมครอบครัวของเรามีความบกพร่องครอบครัวของเราก็เหมือนครอบครัวอื่นนะครับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ภาพที่ออกไปหลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คุ้นตาคนอื่นสักเท่าไหร่นะครับในขณะที่ผมเองเป็นลูกคนเล็กแล้วก็เป็นเรียกว่าเจเนอเรชันรุ่นหลังๆในช่วง10 กว่าปีที่แล้วนะครับที่ทุกคนเนี่ยไม่มีใครรู้จักเลยนะครับของผมเองเนี่ยไม่ได้ทำการเมืองมาก่อนพอเราเติบโตขึ้นมาคนยังสงสัยเลยเอ๊ะคนที่ใครเป็นลูกภรรยาลำดับที่เท่าไหร่นะครับตั้งแต่ผมเรียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราเติบโตในครอบครัวนี้เรา มีความที่จะต้องมีความแข็งแกร่งอดทน นะครับเพราะเราจะเห็นสิ่งต่างๆมากมายเลยในการที่ครอบครัวเราต้องไปดูแลคนจำนวนมากแน่นอนว่าไม่ได้มีใครรักเราทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติแม้กระทั่งชีวิตของเราทุกคนเนี่ยทุกคนก็จะต้องมีด้านที่มีคนชอบและด้านที่คนไม่ชอบตรงนี้เราก็จะซึมซับมาตลอดแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เรานึกถึงว่าเราควรจะวางตัวอย่างไงในสังคมนะครับกลับมาที่ภาพนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เองเนี่ยบางแสนในอดีตเนี่ยเป็นภาพที่ผมเนี่ยถือว่าเป็น pain point ของส่วนตัวด้วยในฐานะที่ผมเป็น citizen หรือว่าเรียกว่าเป็น ประชาชนในเขตตำบลแสนสุขนะครับตั้งแต่เด็กมาเลยเนี่ยผมไม่มีโอกาสที่จะมาใช้พื้นที่บริเวณหาดทรายเหมือนกับอีกหลายๆคนที่อยู่ณที่นี้ในอดีตว่าเอ๊ะทำไมพื้นที่ตรงนี้มันกลายเป็นพื้นที่ของผู้ประกอบการหรือเราเรียกง่ายๆก็คือพ่อค้าแม่ค้าครับซึ่งผมเติบโตขึ้นมาจริงๆแล้วหลายๆคนก็เป็นญาติพี่น้องของผมเองนะครับเป็นเครือญาติเป็นเพื่อนคุณแม่เพื่อนคุณพ่อหรือเป็นคนที่ใกล้ชิดกับตัวผู้บริหารในอดีตนะครับหรือว่าเป็นประชาชนธรรมดานี่แหละอยากจะมามีอาชีพแน่นอนว่าในอดีตทางครอบครัวเราก็เป็นผู้ที่ดูแลเมืองแสนสุขเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มีการจัดสรรอาชีพให้กับประชาชนซึ่งในอดีตเนี่ยบางแสนยังไม่ได้มีการบริหารจัดการเท่าที่ดีนักแต่ว่าก็มีการพัฒนามาโดยต่อเนื่องก็เลยออกมาเป็นภาพนี้นะครับก็คือว่าเราจะไม่มีสิทธิ์ได้เห็นทรายแม้กระทั่ง1วันยกเว้นบางวันที่ผู้ประกอบการรู้สึกว่าเขาไม่ อยากออกมาประกอบการโดยเฉพาะวันธรรมดานะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยเราก็เลย เก็บมาเป็นภาพจำนะครับแล้ววันหนึ่งในเมื่อถ้าวันหนึ่งผมคิดว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาบริหารงานเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมพูดในวันนี้มันเป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆเท่านั้นเองที่อยากจะมาพูดให้พวกเราฟังว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนอะไรให้กับบางแสนนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยยังเป็นภาพในอดีตอยู่ทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่าเราจะไม่มีพื้นที่เหลือเลยที่เป็นหาดทรายนะครับก็จะเหลือแต่ร่มเตียงแล้วก็พื้นที่ที่เหลือให้เราได้ใช้เนี่ยมีนิดเดียวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรื่องตรงนี้ยากมากนะครับในการที่จะไปปรับเปลี่ยนเพราะว่าทุกคนรู้ดีว่าเมืองไทยแล้วก็การที่จะปรับเปลี่ยนอะไรของคนเนี่ยค่อนข้างจะยากทุกคนอยากจะอยู่ใน comfort zone ของตัวเองมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็ตามนะครับแล้วก็เป็นปฏิบัติมาอย่างยาวนาน จนมาวันหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสเข้ามามีตำแหน่งทางการเมืองซึ่งที่ผมพูดไปแล้วว่าก่อนที่จะมามีตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยผมเป็นคนเดียวเลยที่ไม่ได้ชอบอยากจะมีตำแหน่งทางการเมืองนะครับผมเติบโตขึ้นมาในลักษณะเป็นลูกที่ผมบอกแล้วเป็นลูกผู้มีชื่อเสียงเป็นลูกผู้มีอิทธิพลเป็นลูกแล้วแต่ว่าคนจะ ตีตราว่าคุณพ่อผมหรือครอบครัวผมเป็นอะไรเราก็รับได้ก็เติบโตขึ้นมาแต่มันทำให้ผมไม่อยากมามีตำแหน่งทางการเมืองรู้สึกว่าชีวิตวุ่นวายนะครับพอในที่สุดเราเข้ามาตรงเนี้ยก่อนที่จะเข้ามามีตำแหน่ง ผมก็ต่อรองกับที่บ้านว่าเป็นไปได้ไหมว่าเราจะขอไม่ทำงานการเมืองขออยู่เบื้องหลังแต่ในที่สุดแล้วมันก็เป็นชะตาชีวิตนะครับว่าผมต้องมีการลงสมัครเลือกตั้งแล้วก็มาเป็นนายกตุ้ยณวันนี้นะครับแล้วในภาพที่ท่านเห็นเนี่ยครับมันก็เป็นครั้งแรกที่เรียกจะได้ว่าประชาชนจะรู้จักผมนะครับช่วงนั้นอาจจะมีชื่อเสียงจากการที่ผมปรับเปลี่ยนชายหาดบางแสนนะครับตามรูปว่าสมัยนั้นเป็นสมัยที่คสช.ได้เข้ามานะครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยตอนแรกผมในใจสิ่งที่ผมคิดเลยว่าอยากทำอย่างแรก ก็คือการเปลี่ยน เปลี่ยนที่จะทำให้ทุกคนได้รับทราบตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าคงจะต้องเป็นทำอะไรสักอย่างที่เป็นจุดที่ทุกคนรู้จักแสนสุขได้ดีที่สุดคือชายหาดบางแสนนะครับสิ่งแรกที่ผมจะคิดเลยว่าเราต้องกล้าที่จะต้องเปลี่ยนในการที่จะบริหารจัดการชายหาดทั้งหมดนะครับโดยครั้งแรกเลยเนี่ยผมก็ทำการบ้านมาก่อนนะครับว่าเราจะมีการวางแผนยังไงพื้นที่ที่ควรจะจัดสรรให้กับประชาชนกับพ่อค้าแม่ค้าทำอย่างไรผมจะสมดุลให้ได้3อย่างนะครับสิ่งแวดล้อมการประกอบอาชีพนะครับแล้วก็การเป็นอยู่ความเขาเรียกอะไรการท่องเที่ยวนะครับ3อย่างนี้ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้เราก็ได้เข้าไปพูดคุยกับในช่วงที่เป็นรัฐบาลคสช.นะครับว่าผมขออนุญาต ใช้บารมีของทหารเนี่ยเข้ามาช่วยโดยทางเทศบาลเมืองแสนสุขโดยผมเนี่ยเป็นคนวางแผนร่วมกับทีมงานนะครับเราก็จะมาคุยกันว่าในอดีตเรามี pain point อะไรบ้างเราก็มาจัดระเบียบนะครับก็เป็นภาพในที่เห็นว่าเราก็จะมีคุยกับทางท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ทางฝ่ายทหารที่จะเข้ามาช่วยเราดูแลในการที่จะปรับระบบนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นการจุดเริ่มต้นที่ทางผมเองเนี่ยได้เข้ามาเริ่มมีบทบาทในการปฏิรูปบางแสนให้เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆแล้วงานของนายกเนี่ยมันไม่ใช่แค่บางแสนนะครับแต่วันนี้อยากจะให้มาพูดไว้เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองจริงเราต้องทำอีกหลายอย่างมากๆเหมือนเราเป็นผู้ปกครองนะครับเราก็แต่ผมเลือกที่จะทำส่วนนี้ก่อนแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาวงการดาราก็อาจจะทำให้ผมแจ้งเกิดนะครับก็ออกข่าวไปทั่วประเทศไทยณตอนนั้นเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องได้ขนาดนี้นะครับเพราะคิดว่าบางแสนมันก็เป็นแค่ตำบลเดียวเป็นหาดเล็กๆหาดเดียวแต่ก็เป็น Talk of the Town ในการที่จะเป็นตัวอย่างในการเปลี่ยนแปลงช่วงนั้นนะครับผมไม่มี เขาเรียกอะไรเนี่ยฮะมีการคุยกับแม่พ่อค้าแม่ค้าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการบริหารแบบเบ็ดเสร็จนะครับ เราไม่ได้มีโอกาสมากมายในการเตรียมตัวเนื่องจากว่าพอรัฐบาลคสช.เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราต้องรีบทำนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงเราก็ คิดกันบ้านไปแล้วถึงเวลาวันนั้นนะครับผมใช้เวลา3อาทิตย์ในการเตรียมการและใช้เวลาเพียงวันเดียวในการเปลี่ยนชายหาดบางแสนครับซึ่งณวันนั้นเนี่ยเราก็ยังจำได้ดีนะครับว่าในช่วงที่เราเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เกิดความเป็นโกลาหลอย่างที่ในภาพที่เห็นนะครับทุกคนเนี่ยกลัวการเปลี่ยนแปลงที่สุดทุกคนเนี่ยวิ่งเข้าไปหา ทางคุณพ่อคุณแม่ญาติทุกคนที่เป็นของผมนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดชลบุรีว่าเฮ้ยเนี่ยนายกตุ้ยมันเป็นใครวะอยู่ๆมันมาแล้วมันก็จะมาเปลี่ยนเขาซึ่งตอนนั้นเองเราก็มองเราไม่ได้สนแล้วล่ะในเมื่อครอบครัวเนี่ยสนับสนุนให้เราลงเลือกตั้งแล้วเรามามีตำแหน่งเพราะฉะนั้นอำนาจเบ็ดเสร็จควรจะอยู่ที่ผมแล้วเราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ภาพรวมของเมืองเพราะฉะนั้นเราเชื่อใจตัวเองว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นประโยชน์กับไม่ใช่แค่คนแสนสุขนะครับเป็นกับทุกคนที่เป็นคนไทยที่ไม่มีสิทธิ์ได้มาเหยียบหาดตรงนี้ผมก็เลยพยายามจะแก้ไขเราก็เลยเอาเรื่องนี้มาเป็นตัวเป็นจุดเปลี่ยน นะครับ ขออภัยครับก็ตรงนี้ก็เลยทำให้ผมมีที่มาของคำว่ามาเป็นนักการเมืองในรูปแบบของนายกตุ้ยก็คือว่าเป็นคนที่กล้าที่จะเปลี่ยนเพราะว่าที่ผมพูดไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องพวกนี้ผมเดินช่วงที่แรกๆนี่เราไม่กล้าเดินไปเพราะเรากลัวเราดูเหมือนในละครว่าเราจะโดนทุเรียนเราจะโดนสากกระเบือตามหลังมาหรือเปล่าแล้วมันก็เป็นจริงนะครับเราเดินไปเนี่ยมันก็จะมีคนจะพูดต่างๆนานาว่าเฮ้ย คุณน่ะเป็นไม่ทำไมไม่เหมือนยุคพ่อคุณเลยพ่อคุณให้อาชีพฉันทำไมมาเป็นรุ่นลูกแล้วมาจำกัดอาชีพเขามาลดพื้นที่มาทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนั้นเราก็ต้องเหมือนว่าก็รับทราบและรับฟังนะครับแต่ว่าเราเองเราก็ต้องมีจุดยืนของเราว่าเราทำเพื่อส่วนรวมเราไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะครับเรื่องนี้เองก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้เราเนี่ยได้เขาเรียกว่าคือการตัดสินใจด้วยว่าเราทำเรื่องตรงนี้ให้ใครนะครับประโยชน์ไปอยู่ที่ใครนะครับแล้วก็ ในเรื่องของอื่นๆที่เราจะทำต่อมาเนี่ยมันมีมากมายไปกว่านั้นนะครับในการที่จะมาเป็นคนบริหารเมืองเนี่ยมันยากที่จะทำนะครับเพราะว่าเรา สิ่งที่เราไม่เคยคิดจะทำมาก่อนก็ต้องมาทดลองซึ่งอย่างที่บอกว่าเราทำการเมืองเนี่ยเราทดลองผิดแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลต่อเนื่องกลับมานะครับซึ่งผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมจะทำแล้วมันก็เกิดผลในทางบวกในที่สุดนะครับในที่สุดแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเห็นว่าในการที่เราจัดระเบียบแล้วเนี่ยบางแสนเริ่มมาเป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นนะครับก็เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวพูดถึงว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับเราก็ถือว่าเราก็ทำถูกต้องถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เขาเรียกอะไรความ popularity ของประชาชนที่เขาเลือกเรามาเนี่ยอาจจะหายไปบ้างแต่ในที่สุดแล้วก็เป็นการพิสูจน์ว่าถ้าทุกอย่างมันดีขึ้นเนี่ยเขามีการประกอบอาชีพที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาในด้านต่างๆคนภายนอกอย่างพวกเราที่ได้รับประโยชน์เขาก็จะมาพูดให้เราพูดให้พวกเขาเหล่านั้นฟังว่ามันดียังไงแล้วเขาจะเริ่มให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มจะให้ความร่วมมือมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็แน่นอนว่าในการที่เราปรับปรุงตรงนี้แล้วเนี่ยเราหยุดอยู่กับที่ไม่ได้เราก็มองว่าบางแสนของเราเนี่ยมีอะไรอีกที่มันเป็นจุดเด่นที่เราจะมาหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนตรงนี้แล้วต้องการให้คนรู้แน่นอนว่าเราต้องทำการตลาดนะครับการตลาดที่ผมว่านี้ก็คือเป็นการที่จะให้ทุกคนมารับรู้ว่าบางแสนของเรามันมีศักยภาพในด้านใดนะครับช่วงนั้นเองเราก็เลยมองว่าเรามองว่าด้านกีฬาเป็นเรื่องที่อีกจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะชูโรงขึ้นมาเพื่อทำให้คนเนี่ยรู้จักบางแสนนะครับในอดีตเนี่ยบางแสนจะมีกลุ่มคนเดิมๆนะครับที่สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าชิงฉาบทัวร์ก็ว่าได้นะครับชิงฉาบทัวร์ก็คือใครครับเป็นกลุ่มชนชั้นแรงงานชั้นกลางจะมาเที่ยวบางแสนนะครับผมเองเนี่ยได้พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับที่โตมาด้วยกันเรียนมาด้วยกันก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลที่มีศักยภาพถามว่าทำไมคุณไม่มาบางแสนทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยจะมาทำไมมีแต่ชิงฉาบทัวร์ไม่มีพื้นที่ให้เล่นความสกปรกอีกอะไรอีกตรงนี้ไม่เป็นระเบียบตรงนี้เองมันก็เลยมาทำให้ผมคิดว่าเราจะทำยังไงดึงให้คนกลุ่มนี้มานะครับอย่างที่บอกว่ามันก็เข้ามาถึงการตลาดว่าจะทำ branding ให้บางแสนให้ทุกคนอยากเข้ามาดูเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างผมก็คิดถึงเรื่องกีฬาแล้วเราก็คิดว่ากีฬามันน่าจะไม่ได้ทำเล่นๆนะครับเราทำจน คิดว่าเราน่าจะต้องเน้นกีฬาที่เป็นที่นิยมในอดีตในขณะนั้นนะครับเราก็เลยทดลองจัดหลายๆแบบนะครับ อย่างเช่นในรูปอันนี้เราเป็นการจัด ไอรอนแมนนะครับช่วงแรกที่ปีแรกที่เราจัดเนี่ยมันก็จะดึงคนต่างชาติเข้ามาได้จำนวนหลายพันคน คนไทยด้วยนะครับตรงนี้เราก็ถือว่าเราพยายามจะดึงให้คนที่ไม่เคยคิดจะมาบางแสนเนี่ยเหมือนบังคับมาเพราะเขาต้องมาเล่นกีฬาพอเขามาเสร็จเขาจะมามีโอกาสได้วิ่ง ได้ใช้พื้นที่เมืองบางแสนของเราเนี่ยผ่าน ตลอดเวลาเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยเมืองมันมีความเปลี่ยนแปลงร้านอาหารดีๆคาเฟ่ดีๆเริ่มเข้ามาแต่ในอดีตพูดให้ตายยังไงก็ไม่มาทางเทศบาลเองพยายามจะโปรโมทในด้านต่างๆเราก็ทำได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าเราก็มีข้อจำกัดในเรื่องของภาระหน้าที่ของทางเทศบาลก็ใช้อาศัยกีฬามาเป็นตัวชูโรงเราก็เลยมีนโยบาย sport tourism มานะครับซึ่งตรงนี้เองก็ถือว่าได้รับคำชื่นชมแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับที่เราเลือกใช้กลยุทธ์นี้นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นรูปที่ ทุกท่านได้เห็นว่ากีฬาที่เราทำเนี่ยเราก็ไม่ได้สักแต่ว่าจะทำให้เป็นแค่กีฬาธรรมดานะครับเราก็พยายามจะดึงให้กีฬาของเราเนี่ยเป็นที่ หลายแบบให้เข้าให้คนถึงทุกกลุ่มนะครับซึ่งเราก็จะนอกจากทำกีฬาไอรอนแมนแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าไตรกีฬาเราก็เนี่ยครับอันนี้จะถือว่าเป็นไฮไลท์งานวิ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น subset ของการอีกนโยบายในการพัฒนาเมืองของเรานะครับเราก็ คิดว่าตอนนั้นเราต้องการให้บางแสนเนี่ยเป็นเมืองที่เขาเรียกว่า healthy city ถูกไหมครับเป็นเมืองที่อยากให้คนมีสุขภาพดีเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้คนมีสุขภาพดีเรื่องต้นเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะให้ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพโดยเราจะต้องมีการเปิดตัวเราก็อาศัยว่าเราจะใช้งานวิ่งนี่แหละครับเป็นตัวเปิดโรงขึ้นมาพอเราทำปีแรกเนี่ยเชื่อไหมครับว่าปีแรกที่เราจัดงานบางแสน 21 เรามีนักวิ่งประมาณ 3,000 คนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็กว่าที่จะมาเป็นถึงวันนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ เรื่องที่ง่ายเลยนะครับเพราะตอนนั้นเราจัดเนี่ยเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์แล้วก็ เรายังไม่รู้ทิศทางว่าจะไปในแบบไหนตอนนั้นคิดเพียงแต่ว่าอยากจะเปิดตัวให้คนทราบว่าเรามีนโยบายบางแสน Healthy City นะครับแล้วก็ใช้งานวิ่งเข้ามาพอเราจับจุดได้ปีแรกเราได้การโหวตเป็นงานวิ่งที่ดีที่สุดในประเทศไทย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยนำจุดเนี้ยมาเป็นตัว drive ให้เราคิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะครับเพราะตอนแรกเราไม่คิดเลยคาดฝันว่าตัว smart ขออภัยครับตัวงานของงานวิ่งของบางแสน 21 ของเราจะไปได้ไกลขนาดนี้นะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยพูดถึงว่าเฮ้ยบางแสนมันเปลี่ยนไปนะครับจากคนที่ไม่เคยคิดจะมาบางแสนเลยมี perception แบบเดิมๆว่าบางแสนจะต้องเป็นเมืองที่ไม่สะอาดไม่น่าเที่ยวไม่มีอะไรเลยตรงนี้ครับเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวดึงเข้ามาแล้วก็เป็นนโยบายที่เราทำสำเร็จจนณวันนี้นะครับเมื่อเช้านี้เองนะครับเราเป็นงานวิ่งบางแสน 21 ที่เราได้รับวิ่งฉลองเขาเรียกว่า Gold Label นะครับจากสมาพันธ์สมาคมกีฬานานาชาติซึ่งเป็นงานวิ่งงานเดียวในประเทศไทยนะครับที่ทำได้แล้วก็เราเป็นผู้นำในเรื่องนี้ไปแล้วนะครับปัจจุบันเราก็ส่งเสริมให้มืออื่นเนี่ยมาทำลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะส่งเสริม sport tourism แล้วพอ เราจัดงานแบบเนี้ยก็จะได้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวเข้าไปด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้จากที่แม่ค้าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรา กับเมืองอาจจะมองว่าเป็นอุปสรรคด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าพอเราทำเรื่องจัดอีเวนต์ต่างๆ นานาได้ประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะเกิดผลทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับ มีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยนักวิ่งอย่างเดียว งานปกติเนี่ยเราจัดประมาณ 12,000 คน ยังมีผู้ติดตามอีกคูณ 2 ประมาณ 20,000 กว่าคนเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจในเมืองเนี่ยโรงแรมทุกโรงแรมเต็มนะครับ เต็มจนไปถึงศรีราชาบางพระชลบุรีนะครับ ร้านอาหารทุกร้านได้ประโยชน์ร่วมกันหมด แต่แน่นอนว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ มันย่อมมี 2 ด้าน การที่เราเป็นผู้นำเมืองแล้วเราตัดสินใจจะทำอะไรก็แต่มันจะมีคนที่ชอบและไม่ชอบ แต่ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราพิจารณาแล้วว่าเราทำให้คนส่วนรวม นะครับ ให้ทุกคนทำให้ส่วนรวมได้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ ก็จนถึงประสบความสำเร็จขึ้นมาได้อย่างนี้ ก็เพราะว่าเรามี ความคิดที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็พยายามจะ implement หรือว่าทำให้มันไปสู่ในเรื่องที่ดีที่สุดที่เราทำได้นะครับ แล้วพอทำแล้วเนี่ยศักยภาพที่เรามีทำให้ประชาชนเห็นว่าเราทำได้เขาก็จะเริ่มเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมทำต่อก็คือเป็นเรื่องในการปรับภูมิทัศน์ของชายหาดบางแสนของเรา อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบของเรานะครับว่าในอดีตเราไม่ได้มีการพัฒนาตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกแล้วว่าในการพัฒนาให้คนมาที่บางแสนเป็นเมืองท่องเที่ยวชั้นนำเนี่ยเราต้องมีการพัฒนาในหลาย ๆ อย่างนะครับเบื้องต้นทำให้คนมาก่อน พอคนมาปุ๊บเราจะรู้ feedback แล้วว่าเรามีอะไรต้องทำอีกบ้าง จากได้การ feedback จากนักท่องเที่ยวต่าง ๆ ที่เข้ามาตามสื่อต่างๆ มากมายเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าส่วนหนึ่งที่เราควรจะทำคือในการปรับภูมิทัศน์นะครับให้บางแสนเนี่ยมีความทันสมัยมากขึ้น มีความ เขาเรียกว่าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นที่น่าสนใจของคนที่เขาอยากจะมาบางแสนของเรานะครับก็แน่นอนว่าในการปรับภูมิทัศน์เนี่ยบางคนบอกว่ามันทำง่ายนิดเดียว เพราะว่าถ้ามีเงินก็ทำได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าในการที่เราจะทำลักษณะการปรับปรุงเมืองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ออกมาจากหัวของผู้ที่เป็นผู้บริหารอย่างเดียวนะครับ เราต้องมีการใช้หลักวิชาการเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีการทำวิจัยนะครับ การทำศึกษาการออกแบบต่างๆ นานาว่าเราควรจะไปในทิศทางไหนนะครับ เพื่อที่จะสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำให้ขนานไปกับการที่เรา ทำเป็น sport tourism แล้วเราควรจะต้องดึงเรื่องอื่นๆกลับเข้ามาด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราก็ทำสำเร็จและปัจจุบันนี้ก็ยังทำต่อนะครับ ถ้าอนาคตถ้าจะเห็นว่าบางแสนเราก็จะมีการปรับภูมิทัศน์เปลี่ยนแปลงออกไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้กับคนเนี่ยเข้ามาสนใจกับชายหาดบางแสนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่หลังจากที่เราปรับล็อตแรกไปแล้วที่เมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปก่อนตั้งแต่คสช.พอมาในยุคนี้ยุคที่เป็นโควิด -19 นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง challenge ที่เราต้องทำนะครับจากในอดีตที่เรามีการจัดระเบียบบางส่วน ที่ผมต้องทำอะไรอีกบ้างก็คือตอนนี้เรามีการจัดระเบียบก็คือว่าสมัยก่อนชายหาดบางแสนของเราเนี่ยเราจะไม่มีการจับสลากเตียงผ้าใบนะครับอาจจะมีบางส่วนที่มีการจับสลากก็เราจะมีบางส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นล็อกพิเศษนะครับพอมาในยุคนี้ผมก็จะรื้อหมดเลยทุกคนจะต้องมีความเท่าเทียมกันนะครับล็อกผ้าใบแต่ล็อกผ้าใบในแต่ละสิ้นปีเนี่ยจะต้องมีการจับสลากพื้นที่เพื่อที่จะให้คนได้ location แต่ละปีเนี่ย ก็ต้องแล้วแต่ดวงว่าคุณจะได้ location ตรงไหนนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยตอนแรกที่ทำก็ยากมากๆนะครับเพราะได้รับการต่อต้านเพราะบางคนเนี่ยไม่อยากจะย้ายอยากจะอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆแต่พอทำออกมาแล้วเนี่ยผมก็ทำให้ได้ใจจากผู้ประกอบการการค้าต่างๆว่าเราเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกใช้ความเป็นธรรมนะครับความเท่าเทียมกันมาบริหารงานก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเกิดความเข้าใจมากขึ้นจนเข้ามาเปลี่ยนเหมือนในรูปนี้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรามีการพูดคุยกันนะครับกับทีมผู้ประกอบการว่าเฮ้ยในเมื่อเรามีการจะเปลี่ยนแล้วในช่วงโควิด -19 เราเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานาจากที่มีประชาชนได้ ให้คอมเมนต์มาเยอะมากนะครับว่าเราก็จะปรับปรุงบางแสนทำอย่างไรอันนี้ก็คือเกิดเป็นของบางแสนเฟส2นะครับซึ่งเราก็ได้มีการนำคอมเมนต์ของประชาชนเนี่ยนะครับได้เข้ามาพิจารณาว่าเราจะทำอะไรได้บ้างบางแสนที่ยุค New Normal เนี่ยตอนนั้นทุกคนเห็นแล้วนะครับว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเรามีการจัดระเบียบมากยิ่งขึ้นผมได้นำพื้นที่บริเวณชายหาดบางแสนซึ่งมีพื้นที่อยู่ประมาณ 2.3 กิโลเมตรเนี่ยคืนมาอีก 1 กิโลเมตรนะครับเพื่อที่จะมาจัดเป็นพื้นที่เขตปลอดร่มปลอดเก้าอี้ผ้าใบ นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าทุกคนได้มีโอกาสไปเราก็จะเห็นว่าเรามีพื้นที่ที่จะนำมาคืนให้กับทางสิ่งแวดล้อมคืนให้กับประชาชนได้มีโอกาสได้ใช้มากขึ้นแต่ถามว่ายังไงทำยังไงจะต้องมี เราต้องยังคงที่จะต้องรักษาพวกสิ่งเหล่านี้ไว้เนื่องจากว่ามันก็เป็นอาชีพอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าในการที่เราทำงานตรงนี้เราต้องบริหารให้ได้นะครับความสมดุลระหว่างสิ่งแวดล้อมนะครับความสมดุลระหว่างการประกอบอาชีพความสมดุลซึ่งการท่องเที่ยวเราก็นำตรงนี้เข้ามาพิจารณาแล้วก็ให้ทางนักวิชาการสิ่งแวดล้อมมาพูดคุยกับเราด้วยนะครับว่าเราจะจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะครับก็เลยออกมาเป็นแผนปัจจุบันว่าเราจะเป็นที่จะต้องมีการหยุดชายหาดสัปดาห์ละ1วันเป็นอย่างน้อยเพื่อที่ให้มีพื้นที่ชายหาดของเราเนี่ยได้ พักผ่อนนะครับได้ถูกแดด ได้ตากลมนะครับเพื่อให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นที่สำคัญก็คืนพื้นที่ให้กับประชาชนได้มีสิทธิ์มีทางเลือกมากขึ้นแล้วก็มีการจัดระเบียบแล้วก็ทำบางแสนให้น่าสนใจมากขึ้นเหมือนอย่างในภาพนะครับก็ให้เขาทดลองว่าเราควรจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากกลับเข้ามาอีกโดยใช้ อะไรเรื่องง่ายๆแบบนี้นะครับซึ่งก็จริงๆแล้วบางอย่างเนี่ยอาจจะ คนบางคนอาจจะไม่ได้คิดเองได้นะครับเราจะเป็นที่จะต้องให้ข้อมูลพวกเขาเหล่านั้นเข้ามา เริ่มทำร่วมกับเรานะครับในที่สุดแล้วเราได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจนปัจจุบันนี้เราก็มีการจัดระเบียบจนเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็อาจจะยังไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับทางตัวผมเองก็ต้องจะพิจารณาแล้วก็ทำต่อไปในอนาคตด้วยเพื่อให้ตอบสนองกับความต้องการของประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงบางแสนยุค New Normal ที่พวกเราเห็นนะครับอันนี้เองก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะเป็นตัวที่ drive ให้เราตัวผู้บริหารเนี่ยต้องไปปรับเปลี่ยนให้ถูกต้องตามความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับ ครับผมก็อีกสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือว่าเรื่องปัญหาแล้วก็อุปสรรคในชีวิตนะครับที่ทำให้ ที่ขออภัยครับก็คือทำให้เราเดียจะต้องมาอยู่ณจุดวันนี้นะครับซึ่งตัวผมเองอย่างที่บอกแล้วว่าทุกวันนี้ผมเองไม่ใช่เป็นนายกที่อยากมาเป็นนะครับทุกวันนี้เรามีตำแหน่งตรงนี้มาได้เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาจากครอบครัวแต่ถามว่าทุกวันนี้ที่ผม มาทำงานให้กับบ้านกับเมืองที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เรามาไม่ได้จากความชอบอันนี้ผมพูดตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าส่วนหนึ่งนี้ผมไม่ได้อยากมาเป็นผู้ที่มีอำนาจอยากมามีตำแหน่งใดทั้งสิ้นแต่ทุกวันนี้เราทำเพื่อความรับผิดชอบนะครับในเมื่อเรามีโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ยการบางคนอาจจะมองว่าผมเดินทางมาเป็นตำแหน่งด้วยความที่ง่ายมากเลยมาเป็นลูกคนดังมาเป็นคนพื้นที่แล้วก็ได้ตำแหน่งมาโดยไม่ยากมากนักนะครับก็ขึ้นมามีตำแหน่งเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะเป็นตัว drive ที่ทำให้ผมจะต้องคิดอยู่เสมอว่าเราเป็นหนี้บุญคุณของประชาชนที่เขาเลือกเรามานะครับเราอย่ามาเอาความชอบส่วนตัวหรือว่าเรื่องส่วนตัวที่ว่าเราไม่ได้อยากมาทำงานแล้วเราเข้ามาทำงานแล้วเราไม่ทำงานให้พวกเขาสิ่งเดียวที่ตอนนี้ drive ผมให้ทำงานก็คือความรับผิดชอบนะครับทุกวันนี้ที่ผมทำงานของการเมืองเนี่ยมันอาศัยความรับผิดชอบแล้วก็ความรักในบ้านเกิดเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่ผมทำจนทุกวันนี้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีจุดตรงนี้แล้วเนี่ยการทำงานของผมจะไม่มีความสุขเลยนะครับเนื่องจากว่าเรามองว่าเรามองไปซ้ายมองไปขวาเดินออกจากบ้านเนี่ยมันเป็นงานของเราไปหมดเลยนะครับออกมาปุ๊บเห็นอะไรไม่ดีก็ต้องมานั่งคิดแก้ไขประชาชนให้คอมเมนต์มี feedback กลับมาเราก็ต้องนำไปแก้ไขแล้วก็ปฏิบัติซึ่งตรงนี้มันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะต้องหนักหน่วงแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่เรายังมี drive ที่จะทำงานต่อไปในอนาคตเนี่ยก็เกิดจากอย่างที่ผมบอกครับอย่างแรกเลยในตัวผมก็คือความรับผิดชอบกับงานที่ทำกับภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบและอย่างที่สองคือเราจะมีสำนึกความรักบ้านเกิดนะครับที่เราอยากจะมาพัฒนาให้กับบ้านเราเมืองเราให้ประชาชนที่อยู่ในเขตความรับผิดชอบของเราให้มีประโยชน์สุขได้ดีที่สุดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองก็สามารถทำให้ผมกลับเข้ามาทำงานได้2สมัยนะครับก็อยู่ตรงนี้มาแล้วและถามว่าสมัยหน้าถ้ายังมีโอกาสทำงานทางการเมืองอยู่ก็อันนี้ก็ต้องขอพูดว่าก็ยังจะพูดคำเดิมนะครับถ้าถามว่าอยู่ๆจะให้ อยากจะเข้าไปแข่งขันมาทำงานตรงนี้คงไม่ใช่ตัวผมนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสแล้วจะไปลงไหมก็แน่นอนว่าเราคงจะต้องอาสาตัวเองเนี่ยมาทำงานให้โดยใช้หลักการเดิมก็คือความรับผิดชอบที่อยากจะทำให้กับบ้านกับเมืองนะครับแต่ผมจะทำงานในลักษณะที่เป็นตัวตนแบบที่ผมทำทุกวันนี้นะครับก็หวังว่าวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเรานะครับที่จะได้รับฟังอีกมุมมองหนึ่งที่อาจจะไม่ได้รับฟังจากที่อื่นมาก่อนนะครับครับก็วันนี้ขอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ